안녕 여러분 วันนี้นะคะก็จะมาทำการแกะอัลบั้มอีกแล้วนะคะ รอบนี้เป็นของ NCT Dream นะคะ First Album Repackage หรือว่า Hello Future แต่ว่าคราวนี้เป็นเวอร์ชัน Kihno Version หรือว่า Kit Version นั่นเองนะคะ มี 2 ปกแบบนี้เนาะ เป็นปก Hello แล้วก็เป็นปก Future นะคะ เหมือน Photobook Version เลย ไม่รอช้าเนาะ เราไปแกะเวอร์ Hello กันก่อนเลยดีกว่านะคะ 마크야 제발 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 부탁한다 คือแบบมันไม่มีอะไรกั้นเหมือน photobook ไงแบบเปิดปุ๊บมันก็จะเจอเลย น่าจะมีแค่แผ่นอีเวนต์กั้นอยู่นิดนึงเท่านั้นนะคะว้า เจมิน่าว้า เจมิน่า oh my god นี่เป็นหนึ่งในครั้งหายากนะคะ ที่แจมินจะโผล่มา 진짜 예쁘다. 역시 재민이. 와 เจมิน่าอุ้ยมีกระต่ายด้วย น้องเซ็นกระต่ายมาด้วยนะคะว้าอ๋อ너무 귀여워 แล้วก็ขอดูรูปเวอร์ชัน Hello ก่อนเนาะ แจมินยิ้มสวยมากรูปเนี้ย เกินไปเปล่าแล้วก็เวอร์ชัน Hello ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตัว Kihno ตัว Kit เนาะ ไปกันต่อที่ Future Version กันบ้างนะคะอ๋อ너무 떨려 Future ก็หน้าตาปกก็เป็นเหมือนเวอร์ชัน photobook เลยเนาะสำหรับ Kihno เนาะหน้าตาแบบนี้เนาะ 아 너무 아 마크야 좀 나와줘 제발 จริงๆอะอยากได้มาร์ค Hello มาก แต่ว่ามาร์คไม่ออกมา ไม่เป็นไรนะคะ Future เป็นมาร์คก็ได้ลูก มาร์ค 마크야 제발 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 부탁한다. 아 너무 떨려 อันนี้เรายังไม่เห็นนะว้า천러다 เอ้ยเราชอบ천러ชุดนี้น้องน่ารัก천러 안녕 안녕นะคะ น่ารักมาก천러กับจีซองใส่ไอชุดลายสกอตอันนี้เราชอบมากน่ารักมากนะคะ เอ็นดู아 근데 마크 안 나와. 해찬도 안 나와. นี่ไว้น่ารักจังเลย นี่ลายเซ็นน้องนะคะ น่ารักมาก นี่우와 헬로퓨처 저희 리팩까지.
퓨처 버전은 진짜 잘 나왔다. 우와, 천러 진짜 잘 나왔네. 아, 우리 곰돌이 너무 예뻐. ต่อไปเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ kit หรือว่า Kihno อัลบั้มเนาะ เอาเวอร์ชัน Future ละกันสีเหลือง ก็คือด้วยความที่มันเล็กน่ารักเนาะพกพาได้มีที่ให้ใส่แบบพวงกุญแจหรือว่าที่คล้องใส่ไปข้างนอกด้วยเนาะ ก็อันดับแรกนะคะโหลดแอปนี้มา Kit Player นั่นเองนะคะ โหลด Kit Player ปุ๊บก็คือเปิดเข้าไปเลยจ้า พอเข้าแอป Kit Player ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะมีอัลบั้ม Kit ของวงอื่นๆเนาะที่เขาก็ออก Kihno อัลบั้มมาเหมือนกัน เราก็เอาตัว Kihno เราอ่ะมาเสียบได้เลยนะคะ แต่ว่าตัว Samsung หรือว่า Android ก็อาจจะยังมีรูหูฟังอยู่เนาะ ส่วน iPhone ที่ไม่มีอ่ะก็สามารถกดได้ปกตินั่นแหละ ก็คือเหมือนกดให้ชนกัน แค่ใกล้ๆรูหูฟังก็พอนะคะ ยังไงมันก็ยัดเข้ารูหูฟังไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวกดด้านบนมันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เนาะ ก็กดค้างไว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วเป็น นี่ว่ามันก็จะถามว่าแบบเป็นอัลบั้มเนี้ยถูกไหม ก็กลับไปฟังเพลงก็กดเล่นได้ปกติเนาะ